สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria มาแจ้งเตือนให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบล่วงหน้ากันอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นการอัปเดตสุดท้ายของกิจกรรม Summer Paradise Event แล้วนะครับเพื่อนๆและก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับระบบ Den Building รวมไปถึงมีการเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาในเกมด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูรายละเอียดที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้พร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่าจะมีการอัปเดตอะไรและรายละเอียดอย่างไรบ้างแต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria นะครับมาแจ้งเตือนให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบล่วงหน้ากันอีกเช่นเคยซึ่งต้องบอกว่าในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีการอัปเดตหลายส่วนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรม Summer Paradise รวมไปถึงระบบ Den Building หรือว่าระบบสร้างบ้านนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีการเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาในเกมด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเริ่มจากในส่วนแรกก็คือกิจกรรม Summer Paradise Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งกิจกรรม Summer Paradise Event เนี่ยก็จัดขึ้นมาในเกม Creature of Sonaria เนี่ยจนถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ด้วยกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับกิจกรรม Summer Paradise Event เนี่ยก็จะจบลงแล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นใครที่ยังทำภารกิจหรือว่ายังสะสมไข่มุกนะครับไม่ครบตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการ หรือว่าอาจจะยังใช้ไข่มุกไม่ครบยังไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องตัดสินใจนะครับรีบทำภารกิจรีบใช้ไข่มุกกันให้หมดซะก่อนนะครับเพราะว่าทันทีที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตนะครับในวันเสาร์แล้วเนี่ยกิจกรรม Summer Paradise ก็จะถูกนำออกจากเกมไปแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เจอกันอีกทีนึงเนี่ยก็น่าจะช่วงปีหน้าเลยนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงปีหน้าเนี่ยไข่มุกของเรานะครับก็จะถูกรีเซ็ตทั้งหมดเลยไม่ใช่ว่าจะสามารถเก็บไข่มุกเอาไว้ใช้ในปีหน้าได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นใครที่ยังทำภารกิจนะครับเพื่อนๆหรือว่ายังใช้ไข่มุกไม่หมดเนี่ยก็เร่งมือรีบทำภารกิจกันให้เสร็จด้วยนะครับและในส่วนต่อมาเป็นในส่วนของระบบ Den Building นะครับหรือว่าระบบการสร้างบ้านที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขาเพิ่งได้อัปเดตเข้ามาเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นี่เองนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางเกม Creature of Sonaria เขาได้มีการอัปเดตระบบสร้างบ้านหรือว่าสร้างรังใหม่นะครับเพื่อนๆซึ่ง Creature ที่เป็นเพศผู้แล้วก็อยู่ในช่วงโตเต็มวัยเนี่ยจะสามารถสร้างรังได้เหมือนกับตัวเมีย แต่ว่าจะแตกต่างกันก็คือตัวเมียนะครับจะสามารถสร้างรังเพื่อวางไข่ได้ใช่ไหมแต่ของเพศผู้เนี่ยนะครับจะสามารถสร้างรังที่เป็นเหมือนกับบ้านนะครับเพื่อนๆหรือว่าเป็นโพรงขึ้นมาได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถสร้างได้โดยการกดที่วงล้อนะครับแล้วก็ Place Territory นะครับซึ่งเป็นการสร้างอาณาเขตนั่นเองแล้วก็สามารถที่จะไปตามหาวัตถุดิบต่างๆนะครับเพื่อนๆหรือว่าวัสดุเนี่ยมาประกอบนะครับเพื่อนๆเป็นวัสดุที่เราเนี่ยจะใช้ในการสร้างรังได้นะครับซึ่ง ส่วนประกอบในรังเนี่ยในปัจจุบันนะครับก็จะมีพวกกำแพงใช่ไหมแล้วก็จะมีการสร้างคลังอาหารคลังน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะเขาจะมีการเพิ่มสิ่งปลูกสร้างนะครับที่เราเนี่ยสามารถสร้างใน Den Building ของเราเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ก็น่าจะเป็นพวกไอเทมที่น่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆดังนั้นใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับระบบนี้หรือว่าเป็นสายแบบว่าสร้างรังอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็รอติดตามการอัปเดตในช่วงของสัปดาห์นี้กันไว้ให้ดีแล้วกันนะครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาน่าจะมีการเพิ่มอะไรใหม่ๆให้เรานะครับสามารถที่จะสร้างในรังของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตระบบ Den Building นะครับซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าการอัปเดตครั้งนี้ของระบบ Den Building เนี่ยเป็นการอัปเดต part ที่สองนะซึ่งก็น่าจะเป็นการบอกใบ้ให้กับพวกเรานะว่าการอัปเดตระบบ Den Building เนี่ยน่าจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาในอนาคตอีกอย่างแน่นอนน่าจะมี part สาม part สี่ part ห้าอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับและต่อมานะครับเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆสาย creature ประเภทกินพืชเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับเขาเปิดให้มีการคาบอาหารได้แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายใช่ไหมที่ความสามารถในการคาบอาหารเนี่ยนะครับเปิดให้ใช้เฉพาะ creature ที่เป็นประเภทกินเนื้อเท่านั้นนะครับ creature ที่เป็นประเภทกินพืชเนี่ยไม่สามารถที่จะคาบอาหารของตัวเองไปมาได้เหมือนกับ creature ประเภทกินเนื้อนะแต่ในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ครับเพื่อนๆทางผู้พัฒนานะเขาจะทำการเปิดให้ creature ประเภทกินพืชหรือว่า herbivore นะครับสามารถที่จะคาบอาหารของตัวเองไปมาได้เหมือนกับ creature ประเภทกินเนื้อแล้วนะครับดังนั้นใครที่เป็นสาย creature ประเภทกินพืชเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีกันเลยทีเดียวนะครับและต่อมานะเรามาดูกันในส่วนของ creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างดีกว่านะเพื่อนๆซึ่ง creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยเป็น creature ที่อัปเดตเข้ามาเลยครับในตู้กาชาปองที่มีชื่อว่า Master Gacha นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเงื่อนไขในการสุ่มตู้ Master Gacha เนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ Master Gacha Token นะซึ่งเจ้า creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับมีชื่อว่า Plumetik นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เจ้า Plumetik เนี่ยจะเป็น creature ประเภทสัตว์ปีกหรือว่า Flyer นะครับโดยเขาบอกว่าเจ้า Plumetik เนี่ยมันเป็น creature นะครับที่เป็นนักสู้ทางอากาศนะครับซึ่งพวกมันเนี่ยเป็น creature ที่พร้อมรับมือกับบาดแผลแล้วก็การต่อสู้อย่างมากเลยโดยพวกมันนะครับสามารถที่จะโจมตีใส่ศัตรูด้วยกรงเล็บอันแหลมคมของพวกมันได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ทางผู้พัฒนานะครับเขาได้ประกาศออกมาเกี่ยวกับเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า Plumetik ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆว่าวิธีการในการได้รับเจ้า Plumetik เนี่ยคือเราสามารถได้รับได้จากการสุ่มในตู้กาชาปองที่มีชื่อว่า Master Gacha นั่นเองซึ่งเงื่อนไขในการสุ่มตู้นี้นะครับเราจะต้องมี Master Gacha Token หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็เห็ดอีกจำนวนหนึ่งซึ่งวิธีการในการได้รับ Master Gacha Token เนี่ยเราก็จะต้องไปทำภารกิจนะครับที่อยู่ในหมวดหมู่ของ mission แล้วก็กาชานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าถามว่าภารกิจเนี่ยยากไหมต้องบอกว่าภารกิจไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าจะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะในการทำภารกิจตัวนี้มากๆเลยและที่สำคัญนะครับหลังจากที่เราได้ Master Gacha Token มาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องนำ Master Gacha Token ตัวนี้นะครับไปสุ่ม ในตู้ Master Gacha อีกว่าเรานะครับจะได้รับเจ้า Plumetik ที่เป็น creature ตัวใหม่ตัวนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆดังนั้นใครที่อยากได้นะครับชื่นชอบเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยก็ฟาร์ม Master Gacha เอาไว้รอได้เลยนะครับส่วนทางด้านรายละเอียดนะครับทางด้านค่า stat ของเจ้า Plumetik เนี่ยตอนนี้ทางผู้พัฒนานะเขายังไม่ได้มีการประกาศออกมานะครับเพื่อนๆแต่ว่าดูจากรูปร่างดูจากรูปคอนเซปต์แล้วนะผมคิดว่าเจ้า Plumetik เนี่ยน่าจะเป็น creature ที่อยู่ใน tier ระดับกลางนะครับเพราะว่าขนาดตัวเนี่ยน่าจะไม่ได้ใหญ่โตมากน่าจะอยู่ในระดับกลางนะครับไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ซึ่งถ้าให้เดา tier เนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับ tier สามถึง tier สี่นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ก็น่าจะเป็น creature ประเภทนักล่าแล้วก็เป็น creature ที่เน้นความคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วอีกตัวหนึ่งเลยละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า creature ตัวนี้ใครที่เป็น main creature สายนักล่าเนี่ยผมคิดว่าเจ้า creature ตัวนี้น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆมากๆอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรารอติดตามนะครับเจ้า Plumetik ในวันเสาร์กันอีกทีหนึ่งนะครับและแน่นอนว่าหลังจากที่เจ้า Plumetik อัปเดตเข้ามาเนี่ยเราจะมารีวิวเจ้า creature ตัวนี้ไปพร้อมกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับเพื่อนๆและสำหรับใครนะที่สนใจ creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X กันได้นะครับเพื่อนๆทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์และก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงฝากร้านกันเอาไว้ด้วยนะครับและในส่วนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับเป็นในส่วนของการ remodel นะครับเจ้า creature ตัวเก่าตัวแก่นะครับของเกม Creature of Sonaria นะซึ่งเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยเคยเป็นอดีตตัวเริ่มต้นนะครับของเกม Creature of Sonaria อีกด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นรูปร่างหน้าตาของเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยจะต้องคุ้นเคยรูปร่างหน้าตาของเจ้า creature ตัวนี้เป็นอย่างแน่นอน ซึ่งเจ้า creature ที่จะได้รับการ remodel ในสัปดาห์นี้นะครับก็คือเจ้า Burrquake นะครับซึ่ง Burrquake เนี่ยเคยเป็นอดีตนะครับตัวเริ่มต้นของเกม Creature of Sonaria ด้วยนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกับนก Hummingbird นั่นเอง ก่อนที่ในปัจจุบันเนี่ยครับทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขาจะได้ทำการเปลี่ยนตัวเริ่มต้นของเกมนะครับเป็น creature ตัวอื่นไป ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังสามารถได้รับเจ้า Burrquake นะครับได้จากการสุ่มตู้กาชาปองนะครับโดยตู้ที่จะมีเจ้า Burrquake อยู่ในตู้เนี่ยมี สาม ตู้ด้วยกันนะก็คือตู้ Herbivore หรือว่าตู้กินพืช ตู้ Sky Gacha หรือว่าตู้สัตว์ปีกนะครับแล้วก็ตู้ Toxic Gacha หรือว่าตู้ creature ประเภทพิษนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยทางเกมนะครับเขาได้หยิบเจ้า Burrquake นะครับมา remodel ใหม่ ซึ่งในการ remodel ครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Burrquake นะมีรูปร่างหน้าตาที่ดูสวยงามดู smooth มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆซึ่งคอนเซปต์ในการ remodel ครั้งนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้เจ้า Burrquake เนี่ยเป็น Leafy Hummingbird นะครับหรือว่า Hummingbird ที่มีลักษณะเหมือนกับใบไม้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ทำให้รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยดูน่ารักดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะและที่สำคัญนะค่า stat หรือว่าความสามารถต่างๆของเจ้า Burrquake เนี่ยก็ยังมีการปรับปรุงใหม่อีกด้วยนะครับเพื่อนๆจากเดิมนะที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาเคยปรับให้เจ้า Burrquake เป็น creature สาย heal นะครับหรือว่าสาย support อยู่แล้ว ซึ่งในการปรับครั้งนี้ผมก็คิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาน่าจะเพิ่มความสามารถในการ support หรือว่าความสามารถในการรักษาต่างๆ ให้กับเจ้า Burrquake เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆก็ รอติดตามชมนะใครที่ชื่นชอบ Creature สาย support สาย heal อะไรประมาณนี้เนี่ยก็รอติดตามชมกันได้เลยนะสำหรับเจ้าเบอร์เควกตัวนี้นะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่มีก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับเพื่อนๆและสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์นะครับซึ่งเวลาในการอัปเดตเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ประมาณตีสี่ถึงหกโมงเช้านะครับเพื่อนๆก็ในเช้าวันเสาร์เนี่ยเราก็น่าจะได้เล่นอัปเดตใหม่กันแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวในวันเสาร์นะเรามารีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่อย่างเจ้า Plumetik พร้อมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมไว้นะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ